อ่ามาครับ สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับสายสี่ไฮโลไฮเทคนะครับ ช่องนี้ อ่า ช่องนี้มีแต่ความรู้เน้นๆนะครับ ช่องนี้มีแต่ความรู้เน้นๆอ่า วันนี้มาดูแผลไพ่แล้วกัน แผลไพ่วันนี้เอาแผลไพ่มาแนะนำหนึ่งแผล ของเพิ่งได้มานะครับ อันนี้ของเพิ่งได้มาได้มาไม่เยอะนะครับ อ่า ได้มาไม่เยอะใครชอบงานไพ่ใครอยากเล่นไพ่แนะนำเลยนะครับ ใครชอบงานไพ่ใครอยากเล่นไพ่แนะนำเลย อันนี้ อันนี้เป็นตัวกระเป๋านะครับ ตัวกระเป๋ากระเป๋าก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับ กระเป๋าเป็นลายกระเป๋าแบรนด์นะครับ กระเป๋าแบรนด์ก็จะประมาณนี้ อ่า มาดูกระเป๋า อันนี้เป็นกระเป๋าฟันไพ่นะครับ ในกระเป๋าก็จะมีสายชาร์จให้หนึ่งอัน แล้วก็มี อ่า ที่ชาร์จ เราเสียบแจ็คเข้าไปตรงนี้เวลาชาร์จนะครับ อ่า เวลาชาร์จก็จะเสียบเข้าไปตรงนี้ อ่า ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะมี อันนี้เสียบกับอะแดปเตอร์อะไรก็ได้เล่นง่ายครับ ชาร์จครั้งหนึ่งเล่นได้ประมาณ สองสาม วัน อ่า แต่เพื่อความปลอดภัยก่อนเล่นเราต้องชาร์จทุกครั้งนะครับ อ่า ประมาณนี้ อันนี้คือกระเป๋า อ่า มาดูส่วนวิธีการเล่น วิธีการเล่นเนี่ยเป็นแผลที่เล่นง่ายมากครับ เป็นแผลที่มือใหม่กำลังหัดเล่นนะครับ ขอแค่ใจกล้าอย่างเดียวนะครับ ขอแค่ใจกล้าอย่างเดียว ขอแค่ใจกล้าอย่างเดียว เราไปดูงานเอาว่ามันงานมันควรเล่นหรือไม่ควรเล่น อ่า เทคนิคการดูงานสอบถามผมได้ สอบถามช่างอ้วนได้นะครับ เพราะช่างอ้วนเนี่ยเป็นคนเล่นจริงๆนะครับ เป็นคนเดินเล่นจริงๆ สามารถบอกได้เลยว่างานตัวนี้น่าเล่นหรือไม่น่าเล่น ลักษณะการเช็คคนการเช็คสายตาเช็คยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวช่างอ้วนจะได้แนะนำอ่า มาดูส่วนวิธีการเล่นนะครับ อ่า ส่วนกระเป๋าก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะมีวิธีการเล่นเนี่ยมันจะมีรอยตะเข็บตรงนี้เห็นไหมครับ อ่า มีรอยตะเข็บอยู่ตรงนี้ อ่า ตะเข็บตรงนี้นะครับ คือเราสอดไพ่เข้าไปเนี่ยเวลาเราเล่นไพ่ใช่ไหมครับ อ่า เล่นไพ่ป๊อกเด้งหรือเก้าเก สมมติว่าเล่นไพ่เก้าเกนะครับ เก้าเกไพ่จะมาอยู่สามใบใช่ไหมครับ จังหวะ อ่า เราก็จะซ่อนผีไว้ อ่า มาดูวิธีการเล่นตรงนี้เป็นตะเข็บนะครับ ตรงนี้เป็นตะเข็บเห็นไหมครับ ตะเข็บกระเป๋าแบบนี้เราจะสอดไพ่เข้าไปในลักษณะตรงนี้นะครับ ไอ้สติกเกอร์ตรงนี้เวลาเล่นจริงๆเราต้องแกะออกนะครับ เล่นจริงๆเราต้องแกะออกไม่ใช่เอามาบางคนบางคนก็สอบถามผมเข้ามาบางคนก็ไม่รู้จริงๆนะจะติดสติกเกอร์ไว้ทำไมตรงนี้ อ่า เวลาเล่นต้องแกะออกนะครับ อ่า เราได้ไพ่มาสามใบสมมุติว่าเล่นไพ่เก้าเกนะครับ เอาเก้าเกแล้วกัน เราก็จะซ่อนผีไว้ ผีไว้เราก็จะจับมาแบบนี้ อ่า จับไพ่มาแบบนี้แล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้ อ่า แล้วก็หมอบเข้าไป หมอบ หมอบต้องหมอบไปแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่หมอบไปแบบนี้ เขาก็รู้ว่ามีสองใบใช่ไหมเราต้องหมอบไพ่ไปแบบนี้ อ่า พอหมอบตาต่อไป เขาแจกมาสามใบเราก็เลือกเล่นได้เลยว่าเราจะเอาเบอร์อะไร อ่า ไพ่เข้ามาลักษณะนี้เห็นไหมครับ อ่า เราก็เอาเต็มที่เพราะผีอยู่ในกระเป๋าเราแล้วเราจำได้ เราก็จะเอาเก้าพอ เอาเก้าแต้มพอ ตอนนี้ก็จะเข้าไปประมาณนี้นะครับ เทคนิคการเล่น อ่า เห็นไหมครับ แค่นี้ก็กินแล้วครับ อันนี้ก็ทั้งสีทั้ง เก้านะครับ ทั้งสีทั้งเก้า อ่า ทีเนี้ยการเล่นเนี่ยเล่นง่ายมาก คือแค่แตะไพ่เข้าไปตรงเนี้ยใครก็เล่นได้ครับ มือใหม่หัดเล่น เดี๋ยวผมหงายไพ่ให้ดูนะครับ อ่า มือใหม่หัดเล่นแค่แตะไพ่เข้าไปในรูแค่เนี้ย อ่า ไพ่มันเข้าออกเอง ไพ่แค่เข้าออกเองแบบนี้ เห็นไหมครับ แต่เข้าไปแค่อย่างนี้ก็เข้าออกเองละอ่า แล้วนึกดูว่ามันต้องใช้ฝีมืออะไรไหมไม่จำเป็นต้องใช้ฝีมือนะครับ เอาไปฝึกวันละสิบห้านาทีสักสองสามวันก็เป็นละ อ่า เนี่ย แค่นี้เอง ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วเล่นเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วเล่นเลย เอาของพวกนี้ไปต้องมีการฝึกซ้อมนิดนึง แค่แตะเข้าไปตรงรูแบบนี้เอง แล้วลักษณะการเราจะบังเราจะบังยังไงก็ได้แบบนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ อ่า เวลาเราจะแตะเราจะบังแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ อ่า มันจะดูสวยนะครับ อ่า มันจะดูสวยนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้เวลาจะเลิก จะเลิกเล่นเราจะเคลียร์ไพ่ยังไงใช่ไหมครับ จะเลิกเล่นเนี่ย ตรงเนี้ยคือตำทำตำหนิไว้ แต่เวลาเล่นจริงเราต้องแกะออกแบบนี้นะครับ เราก็จำมาว่า จุดตำหนิมันอยู่ประมาณนี้ เราก็จะจับไพ่มาแล้วกดแบบนี้ครับ อ่า ไพ่ใบนี้ก็จะกระเด้งออกมาเห็นไหมครับ อ่า ไพ่ใบนี้ก็จะกระเด้งออกมา แล้วก็มือไปรับ แล้วก็หมอบ อันนี้ก็เลิกเล่นคลายหลักฐานไปนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ที่ห้องกับบ้องเบิ้งกันนี่ว่าเขาชื่อ อืม อ่า ส่วนแนวทางการเล่นเนี่ยนะครับ เหมาะมากเลย กับป๊อกเด้งเก้าเกนี่เหมาะมากๆเลย ส่วนดัมมี่บางคนอาจมีเหลี่ยมเหลี่ยมดัมมี่ก็เอาไปเล่นดัมมี่ได้ อ่า หรือใครไปเล่นไพ่ตุ๋ยไพ่แคงอะไรก็สามารถเอาไป ไอ หาเหลี่ยมเองได้นะครับ แต่ กระเป๋าใบนี้จะเหมาะกับป๊อกเด้งกับเก้าเกมากๆนะครับ อ่า โอเคครับวันนี้นะครับสำหรับการติดต่อนะครับ ของช่างอ้วนก็จะประมาณนี้เลย อ่า สาย 4 ไฮโลไฮเทค เบอร์โทรนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ ติดต่อมาได้ ร้านจะเปิดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะ